โอ้อัปเดตล่าสุดนะครับรื้อแล้วนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหน้านะ ด้านหน้ารื้อแล้วนะฮะ โครงการใหม่ อัปเดต พื้นที่ด้านหน้าลานปู่นะฮะ ตรงกำแพงเดิมนะครับรื้อแล้วนะครับรื้อแล้วรื้อแล้ว รื้อเรียบร้อยนะฮะ นี่บริเวณด้านหน้านะครับผม
มันโล่งสิ
โล่งดีนะ
เดี๋ยวมามันบ่มีหม่องกัน
โล่งแล้วนะครับ หลังจากรื้อแล้วนะรื้อแล้วนะ
เอามึงเด้อว่าเชื่อ
ก็รอดูนะครับว่าลุงช่างนะครับจะ มีโครงการ ปูพื้นเทพื้นต่ออีกหรือไม่นะ รอดูนะ ทำโดมใหญ่ๆเนาะด้านหน้าเนาะคืออย่างงามเนาะ นี่ แจ๋ว
ลังมานั่งที่ ก็ทิศทางเลย
มาอัปเดตล่าสุดนะครับผม ก็โครงการใหม่นะรื้อแล้วนะ เราขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยเอาไปบิ้วหน่อยเอาไปบิ้วหน่อย
ใส่ถุงมือเด้อเฮ็ดเหล็ก โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
น้องอะไรมาให้ยัง
ครับมาเอาพระเจ้าแผ่นดินดิ มีอย่างเดียวแหละ
เจ็บข้อมืออีกโว้ย
มันทอดได้ง่ายป่านนั้นบ่
ปัญญาออกแล้วเด้อ
โอ้แข็งโป๊กเลย
เอามาละ ไปต่อคลิปเฮาบัดนี้ ต่อคลิปเอาสังกะสีลงแล้วบัดนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยว
บ่ <laughs> เพราะว่าสิได้เทพื้นเบิดแถวนี้
เทปูนบ่
เทคือทางนั้นแหละ เทไปจดพุ่น
ในการจังบ่จืดเนาะ
เออจดมองอันต้นไม้หน้าบ้านพุ่น
เดี๋ยว
อ้อมไปพุ่นเลย
เดี๋ยว ทางในเขาบ่
เออเอารถทุบรถ เขายังมาดึงว่าคือดึงแน่นและแสดงว่าเขาเจาะและเขาตอกลงแน่นี่ โอ้ยมาเช่าโฮมได้ฮ้อนก็ได้
มันไถดันสิว่าออกเป็นแถวเลยไม่บอกว่า
คืออยู่ได้เนาะ
ปานทื่นเลย โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน FC มากกันฮ้อนครับ โครงการล่าสุดนะครับผม ก็หรือ อิฐดินประสาน หรืออิฐดินประสานด้านหน้าลานปู่นะครับ หลังจากต้นไม้ก็เอาไปละก็เลย ตอนต่อไปก็เป็นอิฐนะครับผมก็ เอาออกแล้วโล่งนะโล่งนะ โล่งมาก สวยงาม อาฟื้น บอกว่าจะเทปูนเนาะ เต็มพื้นที่นะฮะ เป็นลาน
เลย จะทำเป็นช่องคนเดินด้วยด้านนี้ด้านทางนี้ เดินบางทีปลูกต้นไม้เนี่ย
ครับผมครับผม
ด้านข้าง
เป็นช่องเลยนะ
นี่ก็เต็มหมด
เต็มปูนเต็มโอ้ปูนเต็มนี่ หน้าฝนไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวว่าจะแฉะไม่มีแฉะ ลานหน้าก็ไปจัดกิจกรรม ลำได้หมดนะครับ ลุงช่างไปเอารถบ่ ลุงช่างไปเอารถเนาะ โอ้พุ่นดิยืนคุยกับรถไถอยู่พุ่น ไกลๆพุ่น โอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ